เราสามารถดีไซน์ได้เลยนะครับว่าจะเอากี่ช่องนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใส่ช่องธนบัตรและช่องเหรียญนะครับของ POSIFLEX นะครับรุ่น CR สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับก็จะมีที่คั่นธนบัตรนะครับสี่ชิ้นนะครับ ที่คั่นช่องเหรียญนะครับมีทั้งหมดหกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ ทำให้การหยิบธนบัตรนะครับมันง่ายขึ้นนะครับมันจะมีรูปทรงโค้งๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดลิ้นชักออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้นำถาดออกมานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ช่องธนบัตรก่อนนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็คือให้เราเอาธนบัตรมานะครับแล้วมา ทาบใส่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำตัวคั่นธนบัตรนะครับมาใส่ กดลงไปให้เสียงมันดังแกรกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ ใส่ช่องต่อไปนะครับจนครบนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับสำหรับช่องธนบัตรนะครับต่อไปจะเป็นช่องเหรียญนะครับ ช่องเหรียญนะครับเราสามารถดีไซน์ได้เลยนะครับว่าจะเอากี่ช่องนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น สองตัวนี้นะครับสำหรับใส่ในช่องธนบัตรนะครับเพื่อให้เราสามารถหยิบธนบัตรได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับมันจะมีล็อกอยู่เราก็ใส่ลงไป อ่านี่นะครับ ลองใส่ธนบัตรดูนะครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้เรา สามารถหยิบธนบัตรได้ง่ายขึ้นนะครับ และช่องเหรียญนะครับเราสามารถดีไซน์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับประมาณสามช่องนะครับเล็กสองช่องช่องใหญ่หนึ่งช่องก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับก็อยู่ที่คุณลูกค้านะครับว่าจะดีไซน์ยังไงนะครับ